เฮ้ย คืนนี้มีบอลเด็ดอีกแล้ว สวัสดีครับ ผม KiCk oFF คืนนี้มีฟุตบอลน่าสนใจระหว่างโรม่าพบกับเจนัว คู่นี้ลงสนามเวลาตี 2:45 โรม่าได้เปรียบจากการเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง ซึ่งถือเป็นจุดแข็งสำคัญในฤดูกาลนี้ รูปแบบการเล่นของโรม่าเน้นความรัดกุม เกมรับมีวินัย และใช้ความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายเป็นอาวุธหลัก นักเตะประสบการณ์สูงยังช่วยประคองทีมได้ดีในเกมสำคัญ ด้านเจนัว ผลงานนอกบ้านมักเจองานหนัก เกมรับจะเน้นตั้งโซนต่ำและอาศัยจังหวะโต้กลับเป็นหลัก จุดเด่นคือความขยันและวินัยในเกมรับ แต่ปัญหาคือการต่อบอลขึ้นเกมรุกที่ยังขาดความต่อเนื่อง เกมนี้รูปเกมอาจไม่เปิดมาก โรม่าเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ ขณะที่เจนัวรอจังหวะผิดพลาด หากโรม่าไม่พลาดง่ายๆ และรักษาความนิ่งได้ดี มีโอกาสสูงที่จะเบียดคว้าชัยในบ้านตามเป้า สำหรับพี่ๆ คนไหนที่กำลังมองหาเว็บเดิมพันออนไลน์ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นบอล สล็อต บาคาร่า บอลเต็ง หรือบอลสเต็ป เริ่มต้นเพียง 10 บาทเท่านั้นครับ พี่ๆ คนไหนสนใจสามารถกดลิงก์ที่ปักหมุดไว้ด้านบนได้เลยนะครับ แอดไลน์แล้วแจ้งรับโปรกับแอดมินได้ทันที